ดวงรายปักษ์วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู และคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยนะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ เอาขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เมษสิงห์ธนูและคนเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าว ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะ ชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความกตัญญูกตเวทีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่มีบุญคุณกับคุณนะ มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณน่าจะเจริญเติบโตก้าวหน้าแล้วแหละนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นไปได้ว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในจำนวน เอ่อ เขาเรียกว่าตำแหน่งหรือว่าจุดที่สูงขึ้นดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น ชีวิตสบายขึ้น การเงินอะไรต่างๆก็ดูดีขึ้น จนสามารถตอบแทนบุญคุณ ผู้มีบุญคุณกับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือที่เคยช่วยเหลือคุณมานะ มีโอกาสที่คุณจะได้ตอบแทนแล้ว นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณมันดีขึ้นนะ การงานมั่นคง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ส่งผลให้การ เอ่อ การ การงานดี ส่งผลให้การเงินดีตามไปด้วยนะคะ และเมื่อคุณมีความรักดีๆให้กับคุณพ่อคุณแม่นะ ผู้มีพระคุณแบบนี้แล้วเนี่ย ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะดีขึ้นตามลำดับนะ ถ้าโสดอยู่นะ ความกตัญญูกตเวที ความน่ารักของคุณนะ การที่คุณมอบความรักความรู้สึกดีๆ การช่วยเหลือการดูแลให้กับบุพการี จะส่งผลให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนะ มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู มีแต่คนชื่นชอบชื่นชม หลงรักหลงไหลในตัวคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนดี คนที่น่าคบหา เมื่อคุณรักครอบครัวมากขนาดนี้ เขาก็มองแล้วว่าเขาเอ่อถ้ามีครอบครัวหรือว่าเป็นแฟนกันคุณก็รักแฟนมากเช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะ การที่คุณกลับไปรักและดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีนะคะ มีโอกาสที่ความรักนะจะดีขึ้นตามไปด้วย พลังบุญจะส่งผลให้ความรักดีตามไปด้วย ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่นะ มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของการแต่งงแต่งงานเนี่ยมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะจะได้พูดคุยกัน หรือมีการสู่ขอกันมีโอกาสมากๆนะคะ เออ อะไรถ้าเกิดว่าติดขัดตรงไหนนะ มีปัญหากันผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเป็น เอ่อ สารใจเนาะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแน่นอนยินดีด้วย